トップして、車が来ちゃうから、右、左、オッケー。あれ？
はい。
一つ2個。
はい。入れて。ว้าว
危ない。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจิกับแม่ก็มาเดินเล่นเนาะ เคจิก็มาฝึกปั่นจักรยานนะคะ
สวัสดีค่ะケイの方が間に合う。今日は僕は自転車乗ってます。
<laughs>
一人で。
ใช่ 上手だね。
足もこいでる。
วันนี้นะคะ เราก็มีเวลา
白い線のだから。
ตอนเย็นเยอะมากเนาะ เพราะว่าป๊าป๊าไม่อยู่นะคะ ไป
着いた。
ดื่มบ้านเพื่อนเนาะ แม่ก็ไม่ต้องทำกับข้าวเย็นนะคะ พาเคจิเล่นได้สบาย
着いた。
ไป let's go
着いた。かゆ。
มีคันด้วย
うん、結構韓国怖い。
กลัวเสียงนาฬิกาอีกอะตายเจ้าเลย
え、まだ朝から。ああ。
はい、こいで。そう、こいで。上手。
自転車練習してさ。
はい。Let's go. まっすぐ行く？まだここにいる？すぐ公園行く？
なんか、最初は公園行きたい。
あ、行こう。すぐ行こう。ไปรษณีย์โอ้ขี่หนีไปรษณีย์อ๋อไปก่อน
ありがとう。
<laughs>
じゃあ、どこに行こうかな。
ให้แม่เข็นให้นะคะชิกะ
こっち？白い線。白い線はない。
ไม่ประดับแม่
ここはいい？
อันนี้เหมือนดอกมะเขือเลยนะคะทุกคน
何？
เนี่ยมันเป็นเหมือนมะเขือเลยค่ะ มีหนามเหมือนมะเขือด้วยนะ
蝶々がいるよ。
ไม่รู้
ここ。
แต่ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่านะคะ ขึ้นเต็มเลยเนี่ย ต้นเหมือนต้นมะเขือเลยนะคะ
ストップして、車が来ちゃうから、右、左、オッケー。よく見て。
じゃあ、そしたら、
そしたら、車が来ちゃうから真ん中は。
ช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้ประมาณ5โมงเนาะ เขาก็คนญี่ปุ่นเขาก็เข้าบ้านนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวเนาะ เตรียมอาหารเย็นนะคะ ก็ไม่มีใครออกมาเดินเล่นเท่าไหร่นะ
行こう。
<chuckles> มีแต่เรานะคะ
なんか唐揚げの音みたい。
<chuckles> เคจิบอกเสียงเหมือนไก่ทอด กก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 กเนี่ยเนาะ
うん。ベタルはすごいでしょ？
うん、そうですね。
これはいけるかな？絶対。よいしょ。うわ、ベコベコしてる。うわ。
ไปทำหน้าโหดใส่เขาอีก มีเด็กปั่นจักรยานมาแถวนี้นะคะ
よいし
<chuckles>
ょ。よーし。いけたぞ。
มีการคอมเมนต์เขาอีก
あ、右左見てなかった。
<chuckles>
もう一回見よう。右左、オッケー。
มีการมองเหลียวหลังด้วยนะ เมื่อกี้บอกว่าลืมมองซ้ายมองขวานะคะ
ほら、見て、唐揚げの歌みたい。ほら。
มีการหันกลับหลังไปมอง <chuckles> で、ブレーキしたらもういけないでしょ。
うん。僕、どこのパン屋さん？僕のお家のところのパン屋さん？
そう。
今日も作る。
เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อขนมปังแล้วก็ไปหาซื้อน้ำยาล้างจานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านเนาะ นี่ร้านขนมปังอยู่ข้างหน้าเรานี้เองนะคะ โจโจ อืม
なんか、熱くない。うん、今日はさ、
ケイジは絶対
何？
頭洗うね、花ちゃんは。ちょっとほら、すごい砂。
えー、
เมื่อกี้นี้เด็กที่เล่นด้วยเขาเอาทรายมาสาดใส่หัว
そうなの？
โอ้ ต้องไปสระผมอีกแล้ว มา
僕塩パン。
ちょっとパパのカレーパン。パパのカレーパン。
これ
うん。
あれ
はい。
一つ2個。
はい。入れて。オッケー。
ママは、塩パン、塩パン、塩パン。
塩パン。
ね、塩パン
あ、ないかった。
うん。
今日遅いかったから、ないか。
大好きだよ。
大好きだよ。
ああ、気持ちいい。 <laughs> この中。
<laughs> เย็นดีนะคะข้างใน เราไปหาซื้อน้ำยาล้างจาน
ねえねえ、もう、これ買う？
買わない。
これは？
いらない。
これはこれはこれ、ゲーム。
น้ำยาล้างจานของเรา
このグミは買わない？
買わないよ。
買わないか。
ตอนนี้แพงอ่ะ
どこかな？
ปกติซื้อที่ร้านอื่นก็จะประมาณ200กว่านะคะ270 280เนาะแพงกว่าตั้ง100เยน
これも買わないか。
เพราะฉะนั้น
これも買わない。
ไหนๆก็มาแล้ว
これコバノのマジを買わない。バツ。
ก็เอาอันนี้ไปเลยแล้วกัน はい、これ。
重たいよ。
いい？
いる？
うん、これいる。
いいよ。
うん、行こう。ヤクルト飲みたいでしょ？
ポカリも飲みたい。
わかった。行こう。行ってみよう。
一度販売機。
あるかな？いる？
あといる。
うん。อันนี้ยาคูนะคะแบบ
このヤクルト好きだよ。
6 ขวด
うん。
มันก็แพงแหละ
重くなっちゃった。
แต่ว่า มัน
ちょうだい。
ไม่มีที่จะซื้อแล้วนะคะ ซื้อจากตรงนี้แล้วกันไหนๆก็มาแล้ว
あ。あとはヨーグルト。
ヨーグルト、ヨーグルトいっぱいあるよ。
おいしい。
ねえねえ、ポカリある？
ポカリ、あ、あった。
あ、ここいいじゃない？
これ？
あ、ちっちゃいね。
<laughs>
<laughs> これにしようよ。
これがいい。
いいの？
重くない。
うん、いいよ。
これ、ここに。
うん、行こ
<laughs> ちっちゃいね。
う。
大きく、長くないね。
うん。ไปจ่ายเงินกันค่ะ 僕ゆっくり遊びたいかったのにね。
ね。
日本に行かないよね。
うん。
สำหรับเย็นนี้นะคะป๊าป๊าก็ไม่อยู่เนาะเราก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็เป็นแบบเมนูรองท้องไปก่อนเนาะเพราะว่ามีไข่นกกระทาอยู่เนาะจะมาทำไอเนี้ยค่ะ จะมาทำไข่นกกระทาทอดทำในเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนขนมครกเนาะเนี่ย นี่นะคะ วันนี้ก็จะเอาไข่นกกระทามาทอดในกระทะขนมครกนะคะ เดี๋ยวจะลองดูเนาะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีนี่เนาะเพราะว่าเคจิเขาอยากทำนะคะ แม่คิดว่าถ้าจะตอกไข่ใส่ลงไปในหลุมเลยน่าจะไม่รอดเนาะก็จะให้เราจะตอกให้เขาในนี้ก่อนแล้วให้เขาใส่ลงไปในหลุมนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองกันดูเลยนะคะ
ごくんごくん。
ครึ่งกับครึ่งนี่นะคะ ก็จะตอกใส่ในนี้ให้เคจินะคะ
何が生まれるかな。
ない。
<laughs> うわ、卵だ。僕もやってみたい。
そうそう、入れて。ほら、すごいでしょう。どう？
もっと。はい、卵かわいいね。よしよし。
อันนี้เหมือนจะได้แล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้
ここの
ก็กลับด้านได้ไหมคะ กลับอีกด้าน
ママ気をつけてね。
ว้าว น่ารักมากเลยค่ะอันนี้ ได้แล้วได้แล้ว
キヤキだ。キヤキ。 <laughs> 美味しそう。これかわいい。
食べてみて。
おいしい。うん、おいしい。
あ、そうい？<laughs> เหมือนมีควันออกปากนะคะ มันยังร้อนอยู่เลยอะเคจิบอกว่าอร่อย โออิชิไทโงะหน้านี้
อร่อยมาก
อร่อยมากเจนาย
อร่อยครับ
เจ้าชื่ออร่อยครับ
これだから
そう。どう？
ばかり。
もっと食べる？
うん。
美味しいの？
美味しい。本当に。
そうか。好きか。
もっと入れて。これ。
はい。食べな。
<laughs> เคจิชอบนะคะทุกคน หลังจากกินไข่นกกระทาเสร็จก็ต่อด้วยพุดดิ้งนะคะ ไม่อิ่มเนาะ มันมีนิดเดียวนะคะแล้วโตโกฮังทำให้หรือ
食べる？
อืมทำให้หรือ
食べる。
เมื่อกี้เคจิก็กินข้าวกับนัตโตะแล้วก็กินพุดดิ้งไปอีกถ้วยหนึ่งเนาะ ก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะค่ะรอบนี้ แต่ว่าแม่ก็ยังมีเวลาว่างอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลานอนของเคจิเนาะ เดี๋ยวจะโทรหาคุณยายซะหน่อยค่ะ ช่วงนี้อารมณ์ก็จะแบบดาวหน่อยนะคะ เพราะว่าคิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงพ่อ <laughs> คิดถึงแม่นะคะ ไม่เคยแบบว่าจะแบบ ไม่ได้กลับบ้านนานขนาดนี้เนาะ แต่ก็หลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราจะเดินทางไปไหนมาไหนเลยเนาะ ก็ใช้การคุยผ่านทางวิดีโอคอลเนาะ แก้ขัดไปก่อนนะคะ แต่มันก็ไม่เหมือนเราเจอตัวจริงเนาะ เราก็แบบกอดได้หอมได้อะไรแบบนี้นะคะ อย่างเมื่อวานคุณลุงเคจิก็มาหานะคะ พี่ชายก็มาเนาะ อาทิตย์ที่แล้วคุณปู่ก็มานะคะ แล้วก็แบบ เรามองๆไปเนาะ เราก็แบบอยากเจอพ่อกับแม่เราบ้างจังอะไรเงี้ย อยู่ที่นี่ก็ยังแบบพอไปมาหาสู่ได้เนาะ แต่ว่า เราอยู่ไกลเนาะ พ่อแม่เราอยู่ไกล เราก็อยากจะแบบ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆก็คงดีเนาะอะไรเงี้ยค่ะ ถ้านับปีนี้ก็เกือบจะ2ปีแล้วนะคะเนาะ ก็คือแบบเข้าใจความรู้สึกคนอื่นมากๆเลยนะ ที่แบบไม่ได้กลับบ้านนานๆหลายๆปีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าแม่เคจิยังอยู่ที่ไทยเนาะ แม่เคจิก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็กลับไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็เหมือนจะแบบไม่ได้ต่างอะไรกันกับตอนนี้ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นที่กลับบ้านไม่ได้เนาะ แต่ว่า คิดไปคิดมามันก็นานเกินนะคะ นานเกินเนาะ จะ2ปีแล้วก็คือแบบว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แม่เคจิก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเวลาที่แบบไม่นานเกินรอเนาะ เราก็ตั้งตารอเนาะที่จะได้แบบว่า กลับบ้านถึงจะกลับไม่ได้นะคะ ให้คุณยายบินมาก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ย แต่อันเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ ถ้าจะให้คุณยายมา ที่ญี่ปุ่นเขาก็วีซ่าไม่อนุมัตินะคะ ก็ยังไม่ได้ออก เขาไม่ออกวีซ่าให้ใครเลยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าคนที่มีวีซ่าอยู่แล้ว ก็คือมี re-entry ไว้แล้วก็คือสามารถกลับมาได้เงี้ยค่ะ แต่ถ้าสำหรับวีซ่าใหม่นะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทำงานนักเรียน หรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมญาติอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาไม่ออกให้นะคะ เราก็หวังว่านะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะ ตอนนี้เราก็อาศัยโทรศัพท์ไปก่อนนะคะ คุยผ่านไลน์ผ่านวิดีโอคอลไปก่อนเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นหน้ากันได้ยินเสียงกันนะคะ ก็พอได้ คลายความคิดถึงไปบ้างเนาะ ถึงจะแบบ ไม่ได้กอดไม่ได้หอมก็เถอะเนาะ
ここで、ビデオ終わった？
まだまだ終わってない。มาแล้วมาแล้วはい、座って。
だ、座ってる。
うん。
ตาどこかな
ตา
อืมสวัสดีครับตา อ่ะตามาแล้ว
ตา
ตา
ตาだけสวัสดีครับไป
ครับสวัสดีครับ
อ๋อちゃんとここ。
สวัสดีครับปะกะปะกะบะ
<laughs>
สวัสดีครับปะกะこれは
มาช่วยตาขายของแล้ว
新しい電車で
เยเคจิ
言ってよ。
焼き
อยากกินครับ
ちゃんと見て、อยากกินข้าว
ย่าดูนี่ก่อน
焼きんかパパ
おアイス。
あ、食べたい。今からあまあま。ごちそうさまでした。
ยายยายどこยาย
はい、どこ
ยายยายอยู่ไหนครับ เอ้าจันตัวยายสวัสดีเร็วเร็ว
ยายสวัสดีครับ
เออยายสวัสดีครับเดี๋ยวยายขายของแป๊บนึงเดี๋ยวยายก็เข้ามา
ยายは
ยายยาย
กินข้าวยัง
どこですか？
สกชิ
ยายกินข้าวยังครับกินข้าวยัง
ยายบอก
ยาย きれいはか
ครับ ครับโอ้ย
もう降りたいなんか。
คนขี้คุยของตาเนี่ย หน้าตาหอมแก้มหน่อยนะ
ตาจูしたいって。
ตาหอมแก้มหน่อย เนี่ย
<laughs>
ตาคิดถึง